สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยามค่ำคืนวันนี้นะครับนะ ขอสักหนึ่ง EP พี่ชาย ขอสักหนึ่ง EP นะครับ มาอุดหนุนน้องกันหน่อยแล้วนะครับ ในยามค่ำคืนนี้นะครับ วันนี้มีนะฮะรุ่นนะครับพลิกชีวิตนะครับนะ เอาไปบูชากันพี่ชายนะครับ ชีวิตตอนนี้นะฮะยังไม่ค่อยราบรื่นใช่ไหม พี่เอารุ่นนี้ไปบูชากันเลยครับนะ สำหรับรุ่นพลิกชีวิตนะครับนะ ท่องคาถานึกแต่หลวงปู่ไว้นะฮะ วันนี้นะครับมาแบ่งปันพี่ๆนะครับนะ มาช่วยอุดหนุนหน่อยแล้วนะครับนะ เดี๋ยวเรามาลุยรายการแรกกันเลยพี่ชายนะครับ ถ้าหากชอบถูกใจนะครับ องค์ไหนพี่นะฮะ สามารถติดต่อมาได้ที่ ID Line และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับนะฮะ เดี๋ยวมาลุยรายการแรกกันเลย รายการที่ 1 ฮะ รายการที่ 1 นี่ครับ น้องขอเป็นเนื้อเงินพี่ชาย นี่ฮะ เนื้อเงินเลี่ยมกรอบกันน้ำเรียบร้อยนี่ครับ เลขโค้ดเบอร์ 14 ด้านหลังเป็นพระปิดตาฮะ นี่ฮะ ตอกเงินนะครับ ด้านหลังพระปิดตานะครับ แบ่งปันพี่ๆนะครับที่ 1,400 บาทนะครับ เนื้อเงินนะพี่นะ เนื้อเงินนะครับ 1,400 บาทครับ รายการที่ 1 นะครับ ต่อมารายการที่ 2 ครับ รายการที่ 2 มาเป็นเนื้อเงินนะฮะ ลงยาธงชาติครับ เนื้อเงินลงยาธงชาติ เลข code number หมายเลข 10 ครับ เลข code number หมายเลข 10 รายการนี้ลงยาธงชาตินะครับ ขอที่ 1,000 นะครับ 300 บาทนะครับ ขอที่ 1,300 บาท เลข code number หมายเลข 10 แต่ถ้าพี่ๆรับ 2 องค์นะครับ องค์ 1,400 กับองค์ 1,300 นะครับ วันนี้น้องจัดโปรโมชั่นให้นะครับ น้องจัดโปรโมชั่นให้นะครับ ขอที่ 2,000 ขอที่ 2,300 เอ้ย ขอที่ 2,200 2,200 ผมปิดให้ยกคู่ครับ แต่โปรโมชั่นให้พี่ชายนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับ รายการถัดไปนะครับ เป็นรายการที่ 3 ครับ นี่รายการที่ 3 มาเป็นองค์นี้เลยพี่ชาย ใครชอบสายงานเพียวห้ามพลาดครับ รายการนี้เป็นเนื้อทองประธานซาตินนะฮะ เนื้อทองประธานซาตินตอก 9 รอบพี่โคตรงามฮะ เลข code number หมายเลข 7 นะฮะ ตัวเดียวหลักเดียวครับ รายการนี้แบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทนะครับ แบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทนะครับ องค์ไหน 200 บาท วันนี้จัดโปรโมชั่นให้ 350 ยกคู่ไป 350 ยกคู่ไปสำหรับรายการ 200 นะพี่นะ มาฮะ มาลุยกันต่อนะพี่นะ รายการถัดไปครับ รายการถัดไปครับ มาเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ มาเป็นเนื้อมหาชนวนผิวรุ้งฮะ ลงยาแดงฉ่ำๆนะครับ ลงยาแดงฉ่ำๆ เลข code number หมายเลข 85 ครับ เลข code number หมายเลข 85 ลงยาฉ่ำๆวาวๆเลยพี่นะ รายการที่ 4 นะครับ รายการนี้ 200 บาทเช่นเดียวกันพี่ เอาไปจับคู่กันได้เลยนะครับ เอาไปจับคู่กันได้เลยนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับ รายการถัดไปเป็นเนื้อมหาชนวนผิวลุ้งเหมือนกันพี่ชายนะแต่องค์นี้ลงยาเขียวครับแต่องค์นี้ลงยาเขียวเหนียวซับฮะฉ่ำๆนะเลขค้นเบอร์หมายเลข73ครับเลขค้นเบอร์หมายเลข73ครับรายการนี้เอาไป200บาทเช่นเดียวกันพี่200บาทเช่นเดียวกันพี่นะเอาไปพี่ยกคู่350ยกคู่350บาทพี่รายการนี้รายการที่5ครับนะฮะ ต่อมาครับเป็นรายการที่6ครับรายการที่6เป็นองค์นี้พี่ชายรายการนี้ฮะฝังนี่ไง นี่ฮะฝังพลอย9สีเลยนะฮะเนื้อสตะมงคลนะครับองค์นี้เอาไปพี่ชายนะครับองค์นี้ผมขอองค์เดียวนะฮะ250บาทนะครับแต่พี่ๆเอาไปจับคู่กับราย3รายการเมื่อสักครู่นี้ผมให้คู่ละ350เป็นโปรโมชั่นสำหรับ EP นี้เท่านั้นนะครับ ใครไวใครได้นะพี่ชายนะครับรายการนี้รายการที่6ครับ ต่อมาครับรายการที่7ครับ รายการที่7ครับเป็นเนื้อทองแดงมันปูหน้ากากเงินแท้ครับลงยาจีวรด้านหลังเป็นหลังยันจมนะครับและก็มีพับปิดตาเลขค้นเบอร์หมายเลข93ครับรายการนี้เนื้อทองแดงมันปูครับในรายการนี้ขอ250บาทนะพี่นะรายการนี้หน้ากากเงินนะครับ หน้ากากเงินจับคู่ผมให้400ได้นะพี่นะให้แค่400นะครับราคาเดิมนะครับส่วนมาครับเป็นลงยาเขียวนะครับหน้ากากเงินแท้นะครับนี่ฮะทองแดงมันปูเลขค้นเบอร์หมายเลข18นะครับหลังยันจมครับนะฮะองค์นี้250บาทเช่นกันนะพี่นะจับคู่400ได้เลยนะครับ นี่ฮะรายการที่8นะครับ ต่อมาครับรายการที่9กับ10นะครับรายการที่9ครับนะเป็นเนื้ออันนี้ฮะ เนื้อทองประธานนะครับหน้ากากนวะนะครับ นี่ฮะลงยาแดงหวานๆสวยๆครับนะแบ่งปันพี่ที่220บาท นะครับแบ่งปันพี่ที่220บาทครับจับคู่400นะพี่นะองค์นี้ได้ประมาณนี้นะฮะเป็นหน้ากากนวะนะพี่ชายนะครับ ต่อมาครับรายการที่10ครับนะฮะเป็นหน้ากากนวะเหมือนกันพี่ชายรายการนี้นะครับนะเป็นลงยาเขียวเหมือนกันนะฮะเมื่อกี้ยาแดงเลขคุณเบอร์42นะครับองค์ละ220บาทจับคู่400พี่ชายนะครับราคานี้ได้ประมาณนี้เลยพี่ชายนะครับ สวยๆครับคู่ละ400พี่นะครับได้หน้ากากนวะนะครับลงยาจีวรแบบนี้เลยนะครับสวยๆต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่11นะครับ ต่อมาชุดนี้พี่ชุดนี้โคตรสวยพี่นะฮะชุดนี้โคตรสวยเลยรายการ11ถึงที่ รายการ11ถึง15นะครับชุดนี้โคตรสวยพี่ผมบอกเลยนะครับไป11ถึง16นะครับ ไป11ถึง15ถูกแล้ว นี่ฮะ11ถึง15พี่ชายนี่ นะครับเป็นกะไหล่เงินหน้ากากทองนะครับหน้ากากชุบทองพี่นะครับโคตรสวยพี่รายการนี้พี่ขึ้นคอนะ คือไม่ต้องอายเลยพี่เหมือนเนื้อเงินเลยนะครับเหมือนเนื้อเงินเลยนะครับถ้าใครไม่มาส่องเราแบบไปใกล้นะครับรายการที่11ครับพี่นี่ฮะพี่ดูครับพี่ดูความสวยนะครับพี่ดูความสวยนะครับนะนี่ด้านหลังเป็นพันยศนะครับรุ่นนี้หลังเป็น2พิมพ์นะเลขค้นเบอร์84พี่ชายนะครับ280 บาทครับ1องค์นะครับ1องค์280 บาทแต่ถ้าพี่ๆจับคู่นะจับคู่ผมให้พิเศษเลยจับคู่วันนี้ผมให้พี่ๆนะครับนะองค์ละ280 บาทใช่ไหมผมให้พี่ๆนะครับคู่ละ400ขอ450เอ้450ผมจบให้เลยจบให้คู่เลยแต่ให้พี่รับ2คู่ไปผมขอแค่ถ้าพี่รับ2คู่ผมขอแค่800นะครับนี่เอาไปนะครับรายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่12ลงยาฟ้าพี่ที่12ลงยาฟ้าหน้ากากชุบทองพี่เลข code number หมายเลข41ครับเลข code number หมายเลข41ครับรายการนี้รายการที่12นะครับ ต่อมารายการที่13ครับมาเป็นกระไหลเงินลงยาเขียวเหนียวซับครับกระไหลเงินลงยาเขียวเหนียวซับครับ นี่ฮะเลข code number หมายเลข11นะครับเลข code number หมายเลข11ครับรายการที่13องค์ละ280 บาท ยกคู่450 บาทพี่ชายนี่ครับโอ้โหบอกเลยว่าสวยจริงนะครับบอกเลยว่าสวยจริงพี่ชายนี่ครับนะแต่ถ้าพี่ๆเอาไปจับคู่องค์อื่นก็ได้พี่นะแคปรูปมาเดี๋ยวจัดการให้นะครับ ต่อมารายการที่14ครับมาเป็นลงยาชมพูกันบ้างนะครับลงยาชมพูกันบ้างพี่เลข code number หมายเลข16นะนี่หลังจะมี2หลังพี่หลังพระปิตากับหลังพระยศนะครับเพราะรุ่นนี้ ฉลองด้วยฉลองวัดด้วยนะครับนะเลข code number 16พี่เนี่ยฮะรายการที่14ต่อมารายการที่15ครับโอ้โหรายการนี้ก็สวยไม่แพ้กันพี่นะลงยาม่วงมหาอำนาจฮะลงยาม่วงมหาอำนาจพี่เลข code number หมายเลข7ตัวเดียวฮะเลข code number หมายเลข7ตัวเดียวครับนะฮะ เนี่ย เอาอย่างนี้ละกันนะครับนะนี่ฮะจัดไปนะครับพี่ทักมาเดี๋ยวพิเศษให้กันนะครับใครชอบถูกใจองค์ไหนนะครับต่อมาเป็นรายการต่อไปครับพี่อีก5รายการสุดท้ายครับ นะครับมาเป็น5รายการท้ายนะไหนก็ไหนก็เป็น EP ค่ำนะฮะ EP แรกๆเลยนะครับมา รายการที่16นะครับ17ครับ18ครับ19ครับ20ครับนี่นะ นะฮะนี่เฮ้ยผมมีองค์หนึ่งธงชาติองค์ มาครบครับ ธงชาติครบครับนะ นี่ฮะ นะครับเดี๋ยวอย่างนี้นะครับผมอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับแต่จัดโปรโมชั่นให้พี่ๆในยามค่ำคืนนี้นะครับสำหรับคนที่ได้ดูคลิป แต่ละรายการนะครับสวยพี่นี่ เนื้อทองแดงรมดำลงยาธงชาตินะครับเลข code number หมายเลข91นะรายการที่16นะครับองค์นี้นะครับเอาไปพี่ชายขอที่200บาทพอ200บาทพอนะครับต่อมารายการที่17รายการที่17นะครับเป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับเลข code number 65ลงยาหลังพยศลงยาธงชาติเฉียงฮะ องค์นี้เอาไป250ครับนะรายการที่17รายการที่18ครับเนื้อมหาชนวนลงยาธงชาตินะครับหน้ากากเงินแท้ นี่ฮะหน้ากากเงินแท้หลังพระปิดตาครับเนื้อชนวนหน้ากากเงินแท้องค์นี้เอาไป250นะครับ ต่อมาครับรายการนี้เนื้ออัปปาก้าซาตินลงยาธงชาติเลข code number หมายเลข60ครับ รายการนี้เนื้ออัปปาก้าซาตินเอาไป220ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่20ครับรายการนี้เป็นเนื้อนวะเลข code number 38หน้ากากเงินแท้ปัดซาตินฮะรายการนี้นวะขอที่350องค์นี้นวะขอที่350พี่รายการที่20ต่อมารายการที่21ครับรายการนี้เป็นเนื้อนวะลงยาธงชาติเฉียงหน้ากากสามกษัตริย์หน้ากากพัดยศนะครับนี่ฮะเลข code number 54นะครับองค์นี้เอาไป350นะครับเอาไป350นะครับ ส่วนรายการนี้ครับ16 17 18 19ถ้าพี่ๆท่านใดรับชุดนี้4องค์นี้ นะครับมูลค่าอยู่ที่ นะครับเกือบพันนะฮะก็องค์นี้25 25 25 500ละ500อ่ะเกือบพันนะครับชุดนี้ถ้าพี่ๆท่านใดรับนะครับชุดนี้ถ้าพี่ๆท่านใดรับผมขอแบ่งปันให้พี่ๆที่700บาทรับไปเลย700บาท4องค์นี้รับไปเลยนะแคปรูปมาพี่นะอันนี้ผมจัดโปรให้นะจัดโปรให้นะพี่นะนี่จัดโปรให้แต่ถ้าเดี่ยวพี่รับตามรายการนั้นได้เลยนะครับจัดโปรให้ผมขอ700จบให้ต่อมาครับรายการ20กับ21ครับนวะทั้งคู่นวะหน้ากากเงิน1องค์นวะหน้ากากสามกษัตริย์1องค์ เนี่ยฮะ จัดเต็มนะครับจัดเต็มนะองค์นี้นะครับองค์ละ350น้องเปิดแบ่งปันให้ นะครับถ้ายกคู่มันอยู่ที่700ใช่ไหมครับ ยกคู่อยู่700ใช่ไหมครับผมแบ่งปันให้พี่ถ้าพี่ๆอยากยกคู่ผมขอ550ผมให้ชุดนี้ครับ รายการ20 21นะครับเฉพาะ EP ค่ำคืนนี้นะครับลองเลือกชมดูพี่ชายนะครับ นะสำหรับวันนี้ก็มีแบ่งปันให้พี่มานี้ครับสามารถจัดโปรได้ประมาณนี้นะพี่ชายเนาะเดี๋ยวลองเลือกชมดูด้วยกันนะฮะถ้าหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ตอนนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ